โอเคกล่าวสวัสดีครับยินดีต้อนรับมาสู่ช่องคำไม Channel นะครับผมนะเดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับสำหรับมือใหม่นะครับแนะนำมาครับว่าทุกคนควรเริ่มจากอะไร ทุกคนควรเล่นอะไร แล้วก็ทุกคนควรทำอะไรนะครับพยายามไม่รู้ตัวเองไม่สุดครับก็คลิปนี้อาจจะเป็นประโยชน์ได้บ้างอาจจะเป็นประโยชน์ไม่ได้บ้างนะครับแล้วก็จะเล่นสดๆให้ดูเลยครับว่าแนะนำจะเล่นยังไงนะครับก็อันดับหนึ่งเลยนะครับเราต้องรู้ก่อนว่าตัวเองเป็นคนแบบไหนนะครับเราต้องทำอะไรนะครับหนึ่งวันคุณมีเวลาเล่นเกม KartRider มากขนาดไหนนะครับหนึ่งวันคุณมีเวลาเล่นเกมมากขนาดไหนถ้าทุกคนมีเวลาเล่นเกมไม่มากอย่างน้อยหนึ่งชั่วโมงนะครับเล่นอาจจะไม่มากอาจจะแวะมาเล่นสักประมาณสิบนาทีหรือว่าอาจจะพอกินข้าวเสร็จอาจจะพักเวลางานอาจจะเล่นประมาณห้านาทีถึงสิบสามนาทีอะไรแบบนี้นะครับถ้าทุกคนเป็นคนแบบนี้ผมแนะนำให้ทุกคนเล่นเป็นสาย item นะครับเล่นเป็นสาย item แน่นอนเลยครับผมนะครับแต่ถ้าทุกคนรู้สึกว่าทุกคนมีเวลาเล่นเกมเยอะนะครับมีเวลาเล่นประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงเล่นแบบต่อเนื่องแบบ non stop นะครับ speed เลยนะครับทุกคนฝึก speed ตั้งมาเลยเพราะว่า speed นะครับในการลง rank อะแต้มยังไงก็ได้เยอะกว่า item นะครับ item มันต้องใช้การพึ่งดวงหน่อยนะครับไม่ใช่ไม่ใช่แต่มันก็พึ่งดวงอะไรนะครับคือถ้า item นะครับ item นะครับคือมันต้องเข้าที่หนึ่งทีมต้องเข้าที่หนึ่งจริงๆถ้าเราเล่น item ทีมนะครับเราต้องเข้าที่หนึ่งจริงๆถึงเราจะชนะและเราจะได้แต้มนะครับส่วนความเร็วนะครับความเร็วนะครับขอแค่มีเพื่อนในทีมเข้าอันดับหนึ่งอันดับสองนะครับแต้มทีมชนะแน่นอนนะครับหรือไม่ก็ถ้าสมมุติแต้มทีมนะครับไม่ถึงเท่าไหร่นะครับหรือว่าแต้มทีมอีกฝ่ายเข้าที่หนึ่งนะครับเราก็จะพยายามไล่ที่สองที่สามแล้วก็ลำดับสี่ห้าหกอย่างนี้ไล่มานะครับผมนะพยายามทำแต้มทุกคนลองคำนวณแต้มนะครับว่าแต้มก็ได้ประมาณเท่าไหร่นะครับผมนะส่วนเรื่องรถนะครับเรื่องรถนี่คืออีกหนึ่งปัจจัยนะครับผมนะครับรถเราจะแนะนำยังไงดีนะครับผมแนะนำอย่างนี้ดีกว่านะครับถ้าเป็นคนที่เล่นมาสักพักแล้วนะครับถ้าต้องการหารถที่เล่นในทั้งสองโหมดจริงๆผมก็แนะนำว่ามันเป็น sweeper นะครับซึ่งผมมีคลิปนะครับสองคลิปนะครับผมก็จะแนะนำเป็น sweeper ตัวนี้นะครับผมมาสุ่มได้เลยเป็นรถสายไฮบริดครับรถ sweeper เป็นรถสายไฮบริดนะครับไฮบริดคือรถอะไรนะครับไฮบริดก็คือรถที่เล่นในทั้ง speed และก็ item นะครับผมนะนี่ครับมันมี stack ซึ่ง sweeper เป็นรถที่สามารถเล่นในทั้ง speed และก็ item นะครับนี่ครับความสามารถ item ของมันก็ไม่ขี้เหร่นะครับเอาไปเล่นโซโล่คนเดียวได้เลยนะครับความเร็วก็ไม่ขี้เหร่นะครับทุกคนเห็นไหมครับแบบนี้นะครับก็ไม่รู้เตรียมจะทำมาเพื่ออะไรนะครับทำไมไม่ทำแรกกว่าเดิมไม่เข้าใจว้าวกลับมามาต่อกันเลยนะครับเราจะเล่นยังไงและทีนี้วิธีการฝึก วิธีการลง rank เราก็ลง rank ครับทุกคนชอบแบบไหนทุกคนก็ลงแบบนั้นไปเลยนะครับผมนะครับแต่ส่วนตัวผมเป็นคนเล่น item นะครับผมแต่ถ้าเราอยากเล่น speed ล่ะเราจะทำยังไงอุ้ย rank diamond น่ากลัวจังเลยนะครับ แล้วถ้าเราอยากเล่น speed เราควรทำยังไงมาเล่นที่โหมดจับเวลาครับ เราจะเริ่มที่ด่านอะไรสักด่านก่อนนะครับเราจะหาด่านที่เราแบบรู้สึกว่าเฮ้ยเล่นไม่ถนัดอ่ะด่านนี้เราเล่นไม่ถนัดด่านนี้นี่ว่าครับเนี่ยครับสิงคโปร์ Circuit นะครับเราก็มาเล่นที่โหมดจับเวลานะครับผมนะครับเล่นที่โหมดจับเวลาเราพยายามแข่งกับตัวเองครับว่าเฮ้ยเราได้เวลาเท่าไหร่สถิติสูงสุดของเราเร็วเท่าไหร่นะครับเราก็ค่อยมาเล่นเราค่อยมาจับเวลา นะฮะเอาไหมขอร้องเอาไหมไอ้เหี้ยอายเกินนะครับเอาไหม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 ผมยังไม่ได้วอร์มไมตานี้ นะครับเราพยายามนี่เลยเราพยายามมาเล่นกับตัวเองนะครับไอ้เหี้ยตัวเองเสือกเก่งกว่าอ่ามานะครับมาดูฝีมือที่พัฒนากันนะครับเราจะเล่นยังไงเรารู้สึกว่าพัฒนานะครับเราก็จะพยายาม drift นะครับแล้วก็พยายามใช้เทคนิคต่างๆนะครับที่จริงนะครับคนเก่งๆนะเขาจะ ทำคัดดิสเนี่ยนะทำคัดชาร์จกันนะครับผมแต่ผมยังทำคัดชาร์จไม่ค่อยเก่งนะครับอันนี้สารภาพ นี่ครับพยายามทำคัดชาร์จแล้วก็พยายามเก็บสองในตัดครับที่สำคัญเลยคือการเก็บสองในตัดครับคุณผู้ชมนะครับ การเก็บสองถังเราต้องเก็บสองถังให้เป็นนะครับ นี่พยายามเก็บสองถังครับ พยายามหัดเก็บสองถังให้ได้ครับ ตัดเอ้ยอย่าออกนอกลูกเออไม่ออกนอกลูกไม่ออกนอกลูกไม่ออกนอกลูก เออเอาไปเออเอาไปเอาไปเออมาต้องได้ต้องได้ นี่พยายามเก็บนี่ครับในตัดบูทเออในตัดบูทนี่บูทเข้าไป พยายามบูทนี่พยายามเก็บสองถังแล้วก็พยายามตัดเข้ารูในครับพยายามตัดโค้งในให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ นี่ครับพยายามตัดโค้งรูในวันนี้ผมทำนะครับผม แล้วก็พยายามนี่ครับใช้เทคนิคต่างๆมากมายใช้เทคนิคจนกูมึนมาได้ได้เว้นกูมึนนี่จะทำยังไงเลยโอ้ย เออนี่ไงนี่ครับนี่ครับนี่เลยสุดยอดเลยเออตัดเข้ารูใน ตัดแบบรูในเออตัดแต่รูในไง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 ไอเงาของข้านะครับมันจะชนะข้าได้ไงนั่นมันคนเก่านี่มันคือคนใหม่ที่ใช้ไรกว่าเดิม เออใช้ไรกว่าเดิมแล้วก็เทพกว่าเดิม เออเทพสุดๆ เออเทพสุดๆนะครับรู้สึกไหมรู้สึกว่าไม่ไม่เหมือนว่าเทพเลยเหมือนกากกว่าเดิมด้วยซ้ำเออไม่ก็ไม่มันก็มีความพัฒนามั่ง นี่พยายามเก็บสองในนั้นคุณผู้ชมครับเก็บสองในนั้น เออแล้วก็พยายามตัดลูกใน เออเอ้ยเอ้ยเกือบไปโอ้โหไม่ได้เด็กแค่ลกไม่ได้เด็ก เออเอออย่าลู่นอกอย่าลู่นอกพยายามอยู่ลู่ใน เออไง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 เจอเทคนิคก็ไปเทคนิคใหม่ๆนี่ไงคัดชาร์จรู้จักไหมคัดชาร์จเออ เออเอาดิเอาดิเอาดิมีการพัฒนา มีการพัฒนาเว้ยเขาเรียกว่ามีการพัฒนาไอ้ควายมาดิมาดิมาดิเอ้ยไงล่ะไอ้เงาของข้าข้าชนะเจ้าแล้วเงานะครับ ไงล่ะ นี่ไงมันต้องมีการพัฒนาในการเร็วขึ้นไหมนะครับนี่นะครับการเล่นนะครับผมนะก็นะครับถ้าทุกคนงงนะครับว่าเฮ้ยเราจะเล่นในเก่งเราจะเล่นยังไงนะครับเรามาดูอันดับเซิร์ฟนะครับอีกวิธีหนึ่งคือเรามาดูอันดับเซิร์ฟนะครับว่าอันดับเซิร์ฟเขาเล่นกันยังไงนะเรามาดูอันดับเซิร์ฟดีกว่า เรามากดแล้วก็เรามาดูอันดับเซิร์ฟครับว่าอันดับหนึ่งของเซิร์ฟเนี่ยเขา drift กันยังไงนะครับเราก็พยายามศึกษาวิธีการ drift ครับโอ้โหดูมีมีการแบบมีเชิงมากเลยนะครับการ drift โอ้มีโอ้ตัดโอ้โหตัดลู่ในอย่างเงี้ยเลยโอ้โหสุดยอดจัดเลยตัดลู่ในแบบนี้เลย ดูครับโอ้โหดูครับการตัดลู่ในของเขาโอ้โหทำไมเขาเหมือนกับไอ้เหี้ยเขาเก่งจังวะ ไปดูครับโอ้โหมีการตัดลู่ในโอ้โหตัดลู่ในแบบอย่างเซียนคุณผู้ชม โอ้มีการแบบโอ้โหมีการทำท่าแบบนี้ด้วยโอ้โหสุดยอดเลยนะครับทำไมเขาเก่งจังแล้วเรามันกากจังวะไม่เข้าใจตัวเองนี่พยายามโอ้ครับสุดยอดเลยครับเกตเอสไนโตนะครับเล่นแล้วก็นี่พยายามแบบนี้ครับโอ้สุดยอดเลย โอ้ด้วยเหี้ยตัดลูในหมดเลย โอ้สุดยอดเลยคุณผู้ชมโอ้นี่เหี้ยมีคัดชาร์จด้วยโอ้มีการคัดชาร์จเหลือนี่โอ้เจ็ดเก้ทำยังไงวะคาราวะเลยสอนกูบ้างดีได้ไหม เออแล้วจาริน เอาแล้วโอ้ยคัดชาร์จไม่ติดคัดชาร์จไม่ติดอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันออกสื่อแล้วเพื่อนไม่ต้องห่วงเออโอ้โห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 ลูในตัดลูในความเร็วตกก็ไม่เป็นไร โอ้โหโอ้โหสุดยอดจัดโอ้โหสุดยอดจัด โอ้โหแทบไม่ต้อง อะไรเลยเพื่อนคือเพื่อนมึงเก่งไปอ่ะโอ้เก็บโอ้โหเก็บงานเงียบ เงียบมากโอ้โหสุดยอดโอ้โหเก็บแบบเงียบเจ็บ เงียบสุดๆนะครับโอ้ยตายแล้วตายแล้วมันเล่นกันยังไงวะ โอ้เล่นกันชิวเลย โอ้โหโอ้โหจะสังเกตได้ว่าไอ้เหี้ย cursor ซ้ายซ้ายขวามึงมึงไม่ไปไหนเลยโอ้โหมีการแบบ drift ตลอดเวลาสุดยอดจัดเลยเออทำนี่ครับเกรด S ไนโตนะครับจัดเต็มจริงๆสังเกตได้ว่าไอ้เหี้ยความเร็วไม่ตกเลย สุดยอดจัดเลยโอ้โหนี่มันคืออันดับหนึ่งของด่านนี้จริงๆอ่านะครับแล้วเขามาทำคัดชาร์จตรงนี้โอ้โหยอดจัดเลยเออมีชนนิดหน่อยครับเมื่อกี้ก็ไม่ต้องห่วงครับไม่อายครับอ่ามีการแบบเร่งไนโตขึ้นมาครับเพื่อได้แบบได้เกรด S ไนโตนะครับจะไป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 โอ้มีการทำคัดชาร์จนิดหน่อยครับโอ้ตรงนี้ก็อาจจะมีปัญหานิดหน่อยครับทำไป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 นะครับเอาจัดเต็มจริงๆลุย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 โอ้โหเกือบเละครับเกือบเละเกือบชมหัวมุมครับไอ้เหี้ยมันมันไม่เป็นอะไรเลยวะแม่งกูกูชนยับไม่ยับได้ไอ้เหี้ยมันไม่ชนเลยวะโอ้โหสุดยอดนี่ครับเราก็จะมาดู replay ชาวบ้านนะครับว่าเออชาวบ้านมันเล่นกันยังไงครับแต่ประเด็นคือออกยังไงอ๋อเนี่ยออกอย่างนี้สองแบบนะครับก็คือการเขาเรียกว่าการดู replay ชาวบ้านนะครับและก็การฝึกซ้อมของตัวเองนะครับผมให้ทำสม่ำเสมอสองวันนี้นะครับถ้าทุกคนรู้สึกว่าทุกคนอยากเก่งสาย speed นะครับก็ทำสองอย่างสม่ำเสมอนะครับผมก็มีการแนะนำประมาณนี้ครับผมถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการคลิปหน้าผมคลิปต่อไปจะเป็นอะไรผมจะมาทำอะไรต่อฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามนะครับสำหรับนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับบ๊ายบายครับผม